แนะนำสามไอเทมที่คนเป็นสิวต้องมี ใครเป็นสิวบ่อยห้ามพลาดเลยนะคะ โซเป็นคนหนึ่งที่เป็นสิวบ่อยมาก ชอบบีบสิวแคะแกะเกาใครเป็นบ้าง ใครที่ชอบส่องกระจกแล้วก็มือบอนชอบมาแกะสิวบ้างคอมเมนต์หน่อย แล้วมันรำคาญอะที่มันแบบเป็นเป็นหายหาย
ตัวแรกนะคะเป็นของ Vichy ค่ะ เอทตี้ไนน์ Mineral Serum นะคะ ตัวนี้เนี่ยน้องเขาเป็น Pre Serum ที่มีความชุ่มชื้นมาก ดูจากขวดนะคะ ดิฉันใช้หมดไปแล้วจ้า ตัวที่สองนะคะของ La Roche-Posay Effaclar Serum นะคะ น้องตัวนี้ดีงามตรงที่ว่านางช่วยละลายสิวอุดตันได้ดีมากแม่
และหลายคนยังไม่รู้ใช่ไหมคะว่าสิวอุดตันคือต้นตอสาเหตุของสิวที่ร้ายแรงมาก
น้องเขามีโมเลกุลสามโมเลกุลทางการแพทย์นะคะ นั่นก็คือจัดการสิวที่ต้นตอ เขาพิสูจน์จากคนที่ใช้จริงด้วยนะคะว่าสิวอุดตันและรอยสิวเนี่ยลดลงจริงๆค่ะ อีกตัวที่ชอบมากเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นฮาดะลาโบนะคะ Perfect Gel ทาตอนกลางคืน อารมณ์แบบเหมือนเรามาร์กหน้าเสร็จก็นอนเลยนะคะ คือตัวนี้ก็ชุ่มชื้นดีมากๆทำให้ผิวนุ่มด้วยนะคะ คือเจ้าตัว Effaclar ของ La Roche-Posay เนี่ยเน้นใช้กับสูตรชุ่มชื้นจะดีมากๆเลย สาวๆคนไหนที่เป็นสิวอุดตันนะคะ ลองไปหามาใช้ดูนะ